สวัสดีครับทุกคนครับ ตามคอมเมนต์นี้เลยนะครับที่บอกว่าให้ผมรีวิวทีมของผมเองนะครับมาดูกันเลยครับตัวแรกครับ มา ดีโก้ฟอร์ลันครับ ตัวนี้ทุกคนรู้จักครับคริสเตียโนโรนัลโดครับ ริคาโดกาก้าครับ เมสซี่ครับ โกดิโอล่าครับ ชาบีอลองโซครับ เดนิสเออร์วินครับ พูโย เบเกนบาวเออร์ คาฟู ผู้รักษาประตูครับปีเตอร์เช็ค มาดูตัวสำรองครับ แอดชิโคแอดดีโคนะครับมาคัสเลดฟอร์ด ลูมินิเก้ กุลิตครับ ลอบสันครับ เบคแฮม มอลดินี่ครับ อ่านไม่ทัน มาดูครับรายชื่ออีกครับ ตัวแรกครับดิโก้มาราโดน่าครับ โรมาริโอ ตัวเดิมครับคริสเตียโนโรนัลโดครับ วันบัตเทน ตัวเดิมครับโรมาริโอครับ โยฮันครับครับ บูโน่เฟร์นันเดสมาดูครับไคเวิร์ด ตัวซ้ำก็ผมจะข้ามนะครับเดียวเปโล มาคัสแรดฟอร์ดนี่ก็ซ้ำครับกับไอคอนซิโก้ครับบาซิน อินเนสตาครับ เบเกนบาเออร์ก็ซ้ำนะครับอันนี้เอลแบร์ครับ เฟอร์นโดตอเรสครับ อันนี้ตอเรสก็ซ้ำนะครับแต่เป็นตำนานโอเว่นครับ เบิร์กแคมป์ครับ ตัวต่อมาครับอันนี้ก็ซ้ำครับ คากาวะครับของญี่ปุ่น วีเอล่าครับ อันนี้ก็ซ้ำนะครับข้ามมาอันนี้ก็ซ้ำครับ ลาฟครับ บาติตุต้าครับที่เพิ่งได้มาตอตติครับ ลิวาลโดครับ พอลป็อกบ้า ชาวีครับ แล้วก็เจอราร์ดครับ แฟรงค์ไลกาด อังเดปิโลครับ มาที่ลูกชอ อันนี้ซ้ำครับ ดาบิดเดเกีย โมเลนเตส มาดูกันเร็วๆเลยนะครับซาลาด เจ้าหนูไม้เขียวกินวูด ฟิกโก้ของโปรตุเกสครับ เดลิสันครับของบราซิล นากาตะครับของญี่ปุ่น เนเบต อันนี้ก็ซ้ำครับรับสัน มัทธิอุสครับ กิบิโตซินวาครับของบราซิลครับ เล่นให้อาร์เซนอลครับ มาที่ลินเดเลิฟครับของแมนยูโรเบโตคาร์ลอส ผู้รักษาประตูคาซิยาส โอลิเวอร์คาน อัชชาวิน วันเดอร์วาร์ดครับ อันนี้ก็ซ้ำครับข้ามมาที่วาบิซาก้าอันนี้ก็ซ้ำครับคาฟูเออร์วินก็ซ้ำครับ อันนี้ฟิลิปโปอินซากิครับ มาเทียล คาวานี่ครับชื่อผิดผิดถูกถูกอย่าว่ากันนะครับเดอะไวยอร์กครับ ซามูลาโนครับ อันนี้ก็ซ้ำครับแอชชีโคร เบเบโต้ครับของบราซิล นากามุระครับของญี่ปุ่น โลซิกกี้ครับ โทมัสโลซิกกี้เดโก้ครับ โลแปปีแลดมาครับปาร์คจิซุง เปอร์ตี แฮร์รี่แม็กไกวครับ เซอร์แคมเบล ปีเตอร์เช็คก็ซ้ำครับ อันนี้ก็ซ้ำครับ แม็กทอมิเน่ของแมนยูครับ เอฟริกเกตาครับ ลิซาลาซูครับ ของบาเยิร์นมิวนิกครับอันนี้ก็ซ้ำนะครับ จอร์แดนพิกฟอร์ดครับของ เอเวอร์ตันอันนี้กิติศักดิ์เสนาเมืองครับของทีมชาติไทยเราเองครับโอ้โหสวยงามครับ กิฟเว่นครับผู้รักษาประตู ซ้ำครับโอเว่น มหาเทพเวมเบกเมื่อกี้นะครับอันนี้ปาร์คจีซองก็ซ้ำครับปาร์คจีซุง ลุงเบิร์กครับ อันนี้เปอร์ตีก็ซ้ำครับ ปิดท้ายแม็กโทมิเน่ก็ซ้ำครับโอเคครับเป็นยังไงครับถูกใจไหมครับ